อ้าวสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการเซียนพระ ครั้งนี้ ก็ พาเพื่อนๆนะครับมา ถอดรหัสยันต์นะครับพระรามแผลงศรเนี่ย ยันตัวเนี้ยนะฮะซึ่งมันคล้ายคลึงกับ เหยื่อรายหนึ่งนะครับที่ ถูก ฆาตกรรม ยัดใส่ในถังอาหารปลาเศษอาหารปลานะครับถังสีน้ำเงินนะครับล่าสุด ซึ่งเขาก็สัก น่าจะตำหนักนี้นะ ก็คือ เราก็คือทำให้ผมสงสัยนะครับว่ามันมีอะไรผิดพลาดนะครับมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่า ซึ่งก็มีนะครับมีจุดที่ผิดพลาดอยู่นะครับ แต่มันก็มีจุดที่ที่มันถูกก็มีนะครับ ซึ่งผมก็เคยบอกแล้วนะครับว่า ถึงจะสักผิดเนี่ยนะครับคำว่านะตัวเดียวมันก็ใช้ได้นะ ต้องไหมครับ ถ้าเกิดว่าคุณของไม่เสื่อมนะครับคุณ เนี่ย ไม่ผิดลูกผิดเมียใครนะครับอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหลักๆเลยนะครับ ไม่เป็นลักขโมยไม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่นะครับของมันมันก็ต้องใช้ได้นะครับ เพราะของอย่างเงี้ยมันมีมานานแล้วนะครับมันก็มีคนลองนะฮะคนโบราณชอบลองเลยดีกว่านะฮะ ก็คือเขามีประสบการณ์มีอะไรมานะครับของแบบนี้ก็ เชื่อถือได้นะครับ ก็คืออ่ะผมก็ ถอดรหัสยันไปนะครับตรงนี้จะเป็นใช้ นามพาธะนะฮะดินน้ำลมไฟธาตุทั้งสี่นะครับ ตรงนี้ใช่นะครับแต่ตรงนี้จะเป็น พระสุสุ พระ สุสุ ระ สะ เพพระเนี่ยนะครับ มันจะเหมือนกับเป็นคาถาผสมอะนะฮะ คาถาบูชา อ่า ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยนะครับอิติปิโสท้าวเวสสุวรรณแล้วก็จะมี คาถา บูชาพระวิษณุเนี่ยนะครับ ซึ่งจะเป็นเทเข้ามาเนี่ยนะครับเท แต่มันก็เหมือนกับยังใช้ไม่ได้ครับว่าเทนะครับมันยังไม่ค่อยเข้ากับบทอื่นนะครับ อืมก็คือเขาใช้ท้าวเวสสุวรรณซึ่งก็อยู่ในรามเกียรติ์เป็น เป็นยักษ์ ตนหนึ่งนะครับยักษ์ยักษ์องค์หนึ่งอะไรเนี่ยนะครับ อ่ะคราวนี้ ผมก็เลยต้องเปลี่ยนให้นะครับตรงนี้ ผมก็เปลี่ยนมาเป็น คาถา หัวใจพระรามนะครับซึ่งคาถาหัวใจพระรามก็มีอยู่นะครับ ในหัวใจร้อยแปดนะครับซึ่งผมก็เรียนมา อ่ะ แต่ว่าตรงนี้ผมต้อง ขอประทานโทษนะครับ สำหรับ เพื่อนๆนะฮะเพราะว่าโทรศัพท์ผมอ่ะมันเสียทั้งสองเครื่องเลยนะครับตอนนี้ ผมก็เลยต้องใช้โน้ตบุ๊กเนี่ยนะครับ ในการ ถ่ายรูปแล้วมันไม่ค่อยชัดนะครับ ผมก็พยายามแล้วนะครับหาหลายมุม ก็ยังไม่ค่อยชัด อันนี้ต้องอาศัยหลายๆภาพนะอันนี้ผมก็แค่ดาฟเป็นเค้าโครงเฉยๆนะครับยังไม่ได้ใส่ดีเทลรายละเอียดเข้าไป ก็คือเราเอา เอารูป อ่าอันนั้นนะครับ ของตำหนักนั้นเอามาเป็นผมก็ใช้รูปของตำหนักนั้นเลยครับดาฟดาฟมานะครับ ตรงนี้ผมใช้เป็นหัวใจพระรามนะครับ เขียนแบบนี้เลยนะ ตัวใหญ่ตัวเล็ก สระเนี่ยนะครับวรรณยุกต์แบบนี้นะนะครับถึงจะถูกต้องนะครับ จะอ่านว่า สัมภูปินะครับสัมภูปิ หัวใจพระรามนะครับ ซึ่งมาจาก คาถาบทสวด ถอดออกมานะครับ ย่อมาจากเทวตาพิสัมมันนะครับซึ่ง พวกคาถาร้อยแปดเนี่ยนะครับ เกจิอาจารย์ก่อนหน้าเนี่ยนะครับเขาได้ ไปตกลง นะครับกับพวกเทพพวกอะไรแล้วเนี่ยนะครับเข้าใจใช่ไหมมันมันไม่ใช่ว่าเรา มนุษย์จะทำอย่างเดียวนะครับแล้วเทพจะรู้เนี่ยต้องมีการสื่อสารกันนะครับ อย่างน้อยๆอ่ะคุณต้องเป็นพระโพธิสัตว์นะฮะเข้าใจใช่ไหมเออคุณจะถึงจะคุยกับพวกเทพได้ครับ จิตใจคุณต้องละเอียดพอที่ จะคุยกับพวกสัตว์ได้ด้วยอ่าง่ายๆนะฮะเออคุยกับพวกสัตว์ให้ได้ก่อนนะครับให้ เนี่ยให้มันตอบกลับมา ให้ให้มันรู้เรื่องก่อนนะ ก็คือพวกสัตว์ก็ต้องยอมคุยกับพวกคุณก่อนนะฮะ แต่ตรงเนี้ย นามพทาก็ยังใช้เหมือนเดิมนะครับในสัมภูปินะครับแทนคาถา พระสุสุรสะเทวพระเนี่ยนะครับ ซึ่ง มันดู ไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ ตรงนี้ผมก็ ไปขอพวกเทพมาให้แล้วนะฮะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ อ่ะ เอาเป็นว่าเอาไปลองดูนะฮะลองดูว่ามันมันออกก็ออกนะฮะไม่ออกก็ก็ตามนั้นนะฮะ ผมก็ชื่อเสียงผมก็หายไปนะครับแค่นั้นเองนะฮะแต่ถ้ามันไม่ออกเนี่ยนะครับมันใช้ได้ อันนี้มันมันก็ต้องความจริงก็คือความจริงนะฮะ อ่ะ แล้วมาถอดรหัสยันต่อไปนะครับ ตัวนี้เขาจะใช้ นะเห พุทธายะเลยนะครับนะเหพุทธายะ ก็จะออก คาถา นะเหเนี่ยมันมันไม่มีนะครับไม่มีผมหาแล้วมันไม่มี ก็คือเขาไม่ใช่เหกันนะเออเพราะถ้าใช้เหไปมันมัน มันก็ใช้ไม่ได้มันจะใช้ได้แค่นะ เนี่ยแล้วมันแล้วมันคาถานี่มันอาจจะยกเลิกไปก็ได้ผมก็ไม่รู้อะนะฮะ อืม ผมก็เลยใส่หัวใจธนูไปนะครับ เป็น ตัวนี้นะครับ นะ พานุ เว นะพานุเว ก็ใช้ใช้ตัวพิมพ์ใหญ่ครับแล้ว ทำเป็น นะขึ้นมานะครับ ก็คือผมก็ขอนะครับอันนี้จะเป็นหัวใจธนูครับ ก็คือปลุกเสกตรงนี้นะครับให้เป็นธนูเป็น เป็นหัวใจธนูเป็นธนูพิเศษเลยนะครับซึ่งไอ้คาถาเนี่ยที่เขาไว้ปลุกเสกพวกควายธนูอะไรได้นะครับ ก็ปลุกเสกอะไรเป็นธนูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ปลุกเสกธนูนี่นะครับ แล้วไอ้ข้างบนเนี่ยนะครับ ข้างบนเนี่ยผม ไม่แน่ใจว่าเขาใช้อะไรนะครับมันเป็นเหมือนกับ อะไรเฉพาะของเขาที่เขารู้นะครับผมก็เลย มา ย่อ คาถาหัวใจอาวุธนะครับ กะคามานิเนี่ยนะครับ ซึ่งพระรามแผงศรเนี่ยนะครับ พระรามแผงศร พระรามแผงศรในรามเกียรติ์ ก็คือเหมือนกับพระรามเนี่ยแผลงศรเป็นไปลูกเดียวเนี่ยนะครับแล้วออกเป็นธนูมากมายอะไรอย่างนี้นะ เท่าที่ผมจำได้นะ เนี่ยนะครับ อืม ก็คือ อยู่เลยนะฮะ พระรามแผลงศร ลูกเดียวเลย คือโจมตีได้ทั้งเมืองลงกาอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็เลย ต้องย้ำ คาถาหัวใจธนูนะครับ บวกกับคาถาอาวุธนะครับผมก็ย่อแล้วผสมกันนะครับ เป็น นะนินะฮะนะนิ อยู่บนหัวธนูนะครับนะนิ ก็คือผสมกันระหว่าง นะที่ ที่รับได้หลายอย่างครับแต่ว่านะตรงนี้จะเป็น นะพานุเวนะครับส่วนนี้ก็คือมาจากกะขมานินี่นะครับก็คือตัวสุดท้าย จะอยู่ข้างบนเนี่ยนะครับเนี่ยตัวเนี่ย นะนี่นะฮะ อืมนะนี่นะฮะมีสระอีข้างบนแค่นั้นเองนะครับนะนี่ อ่ะเนี่ยนะครับนะนี่ ก็คือถ้าโทรศัพท์ผมมันดีเนี่ยนะฮะเดี๋ยวจะถ่ายให้เต็มๆให้ดูอีกทีนะครับก็ไม่ได้ห่วงอะไร ถ้าเป็นคนดีนะถ้าคนไม่ดีก็ของเข้าตัวไปนะครับ เพราะว่าพวกเทพพวกอะไรเงี้ยเขาก็มีรักแท้นะฮะคุณจะไปเป็น ไม่ดีมาแล้วไป ให้เขาเห็นเนี่ยนะเขาไปเข้าตาเขาเนี่ยนะ นะนี่นะนะนี่แบบนี้นะครับ อ่ะแล้ว ส่วน ที่เหลือเนี่ยข้างหลังข้างหลังเนี่ยนะครับ อย่างนี้ก็ต้องบนลงล่างนะครับ จะเป็น พระยานะเนี่ยนะฮะหรือนะยาพระ มันก็หาไม่เจอไม่รู้บทอะไรนะครับ ก็ ผมก็ไม่รู้อะนะครับเออไม่รู้เขาใช้บทอะไร แต่เขาก็ไม่ได้เขียนมั่วนะฮะเออมันก็มันก็อ่านได้ ผมก็ เปลี่ยนใหม่นะครับ คราวนี้เราใช้ เลขยันตีตีนี้สิงเหนะครับ ใช้เบอร์ห้าหมดเลยนะครับซึ่งเบอร์ห้าในยันตีนี้เนี่ย จะมีหลายตัวนะครับตัวแรกเนี่ยผม ใช้เป็น ท่าปัญจ เทวะนะครับก็คือ อ่า เป็นพ่อแก่เนี่ยนะครับ ตัวที่สองเนี่ย ผมใช้ ผ้าปัญจอินทานะครับ ก็คือ เป็นพระนามทั้งห้าของพระอินทร์ซึ่งซึ่งก็เหมือนเหมือนกับ เป็นพระวิษณุเป็นเป็นพระรามเนี่ยนะครับที่ที่ เป็นองค์เดียวกันแต่แต่สวรรค์พระองค์แยกเป็นสง่าราศีหลายๆหลายๆเทพเนี่ยนะครับ ประมาณเนี้ยเข้าใจใช่ไหมครับ เหมือนเรื่องตรีมูรติเนี่ยนะครับก็มี องค์เดียวแต่มีมีเทพหลายองค์อะไรประมาณเนี้ยต้องไปศึกษา เป็นความเชื่อนะครับ ของ ศาสนาพุทธนิกายนึงนะฮะอาจจะนิกาย มหายานอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งสมเด็จโตก็เนี่ยนะครับก็นิกายเนี้ยนะครับเชื่อเรื่องเทพพรหมด้วยนะครับ จะไม่ใช่พุทธแบบที่ จะมา สนแต่พระไทยพระไตรปิฎกเนี่ยนะครับเข้าใจใช่ไหมจะมี เรื่องราวของพวก พราหมณ์พวกอะไรไปด้วยนะครับ เป็นนิกายเนี่ยนะครับ ซึ่งห้าตัวสุดท้ายอ่ะขาดไม่ได้นะครับก็คือ ห้าปัญจพุทธานะครับคือพระพุทธเจ้าห้าพระองค์เลยนะครับรวมพระศรีอริยะ ของพุทธลกัปนี้นะครับซึ่ง หากไม่มีนะครับก็คือมันก็เสื่อมนะครับเพราะว่ามันหมดยุคสมัยของ พระพุทธโคดมแล้วนะครับนี่จะเป็นยุคสมัยของพระศรีอริยะนะครับถ้าจะใช้ยันเนี่ยมันจะเป็นต้อง มีนะครับ ทั้งห้าเนี่ยนะครับถึงจะ อย่างไรก็สำเร็จนะครับมีมีพ่อแก่เข้ามา หรือสี ไปฉลุกันนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ยันพระรามที่ถอดรหัสมาแล้วก็ผมก็ทำการแก้ให้นะครับอ่ะนี่ก็บ๊ายบายครับ